วิธีทำให้ดินไม่ดีกลายเป็นดินดีปลูกผักให้เจริญเติบโตแบบรวดเร็วที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือเวลาขุดสระผมจะเอาหน้าดินครับกองมากองไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะเอาหน้าดินนี้แหละครับที่ผสมกับปุ๋ยแล้วก็ใส่เข่งแล้วก็ปลูกผักได้เลยนะครับ ถ้าเราเอาปุ๋ยมาปรุงในดินแบบนี้นะครับ แล้วปลูกผักนะครับ มันจะทำให้เราเสียเวลามากนะครับ แล้วก็เปลืองค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าดินแบบนี้เนี่ยคือดินที่เราขุดสระมามันมีสารอาหารอะไรเลยนะครับ มันทำให้พืชเราเจริญเติบโตได้ยาก แต่ถ้าเราขุดแล้วก็เอาหน้าดินข้างบนมากองไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วพอถึงเวลาที่เราอยากจะปลูกเราก็แค่เอาหน้าดินนี้ผสมกับปุ๋ยนะครับ แล้วก็ใส่เข่งแล้วก็เอามาวางแบบนี้นะครับ เราสามารถปลูกผักได้เลยนะครับ และเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ทีนี้มันจะทำให้เราประหยัดทั้งค่าปุ๋ย ประหยัดทั้งเวลานะครับ พอเราสร้างแปลงแบบที่ผมใช้เข่งทำแปลงปลูกหอมนี่นะครับ มันทำให้ผมประหยัดเวลาแล้วก็สามารถถอนปลูกได้เลยนะครับ โดยผมไม่ต้องห่วงเรื่องว่าดินแบบนี้จะปลูกผักสวยงามหรือไม่สวยงามนะครับ เพราะว่าเรามีหน้าดินที่กองเอาไว้พร้อมที่จะเอาไว้ผสมกับปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็ทุกคนก็ลองเอาวิธีง่ายๆแบบนี้ไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิตขอบคุณครับ